มาดังไฟเฮ็ดบาร์บีคิวข้างนอกนะคะ ทุกคน มามาผู้ใดอยากกินอยากปิ้งนำกันมาเด้อ แฟนก็เฮ็ดไว้ให้นี่ก็เบิ่งทรงมันก็สิสูงคักสูงแน่ละบาดนี้มาเด้อจ้าพี่น้อง มาปิ้งย่างนำกัน ตอนนี้ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วก็มาปิ้งมาย่างอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะยังอากาศมันดีเฮ็ดยังกินข้างในบ่ได้มันร้อนแห้งทุกคน <laughs> ข้อยก็เลยมานั่งเฮ็ดเจ้าเงาอยู่นี่แหละทุกคนค่ะ เป็นอึ่งเผาให้เจ้าเบิ่งอยู่นี่ <laughs> มันหยังอื่นดอก อยากได้บรรยากาศข้างนอกพร้อมทั้งในมันร้อนแห้งแห้งทุกคน คิดว่ามันร้อนเล่นๆบ่แม่นเด้อร้อนแห้งอีหลี ยิ่งอากาศซัมเมอร์มันเริ่มสตาร์ทนะคะทุกคนประมาณยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศาขึ้นนี่แม่นแล้วล่ะ สุดยอดเลยนะคะ สุดๆอีหลี เมื่อนี้ก็ได้เอานี่ล่ะ ซี่โครงหมูหมักเองนะคะ หมักแบบ แล้วแต่ผู้ใดมักแบบสไตล์ใดเนาะค่ะ ก็พยายามเฮ็ดให้มันบ่เดียงดึบได้หย่น ผู้ผัวปัดดันมาเอาไม้อันตัวนี้ออกโอ้ย เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน สิได้กินง่ายบ่เนี่ย มาใหม่เดียงดึบเดียงดึบอยู่ ส่วนหลายก็ก็สิมีอันแนวย่างมันอยู่นะคะ แต่ว่าหาแนวย่างมันบ่พอก็เลยต้องได้ใส่วิธีนี้เอา โตนห่านเอา <laughs> เอาแบบเป็นงานบ้านๆมาเบิ่งใกล้ๆดิอยากกินปิ้งกินย่างเนาะแต่ว่าหากหาไม้ย่างบ่พอนะคะ มันก็เลยใส่วิธีนี้ย่างเอา แต่ว่ามันก็สูงแหน่จักหน่อยก็ดีอย่างหนึ่งคือมันสิบ่ไหม้เนาะค่ะ แต่สิใช้เวลาโดน <laughs> เป็นจังได้สุผู้สุคนได้หยังกินข้าวเที่ยงข้าวแลงเนาะจ้ะ เบิ่งเอาโลดทุกคนค่ะ คักบ่บาดนี่ เอาสไตล์นี้เลยล่ะ ว่างไปพร้อมกันนะคะ ไส้กรอกก็ใกล้สิสุกแล้ว อืมหอมหวนหวน บ่แม่นว่าเนื้อหอมได้ไฟใหม่ <laughs> สีของการผสมอาหารของเขาก็สิเป็นในลักษณะนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มันก็สิมีผงปาปริก้านู่นนี่นั่นเป็นสีแดงสีนู่นสีนี่นะคะ แต่บัดเวลามันสุกแล้วมันก็บ่ได้แดงตามที่เฮาเห็น ที่เขาผสมมาเนาะค่ะ มันก็สิเป็นสีแตกต่างจังซี่ อืมหอมคักขนาดทุกคน บ่แม่นว่าหอมไฟไหม้ได้หอมอีหลีหอมเครื่องเทศของเขาอะนะคะ บ่า ซี่โครงก็เริ่มแล้วนะคะทุกคน หมักแบบบ้านๆเฮาเลยล่ะ กินสองคนนะคะ บ่ได้เฮ็ดหลาย เนื้อหมักก็หมักไว้อยู่นะคะแต่ว่าหากบ่ได้เอาออกมาย่างเบิดทุกอย่างเนาะค่ะ ย่างซ้ำที่สิกิน เปลี่ยนข้างให้มันสุกเนาะค่ะทุกคน ผู้ใดอยากได้ชิ้นใดเบิ่งเอาเด้อค่ะเลือกเอาเลือกเอา บาดไปกินกับมัน มันต้มนะคะ มื้อก็สิแม่นสิได้ซั่วขนมจีนล่ะทุกคนค่ะ ซั่วขนมจีนกินนำ บ่ส่วงบ่วะหลายหลายก็สิต้องได้กินสไตล์นั่นล่ะค่ะ เบ้ย ไฟจวดจ้าดบ่บาด เก็บมะเขือเทศเนาะค่ะ อันพวกที่มันสุกแล้วก็มื้อก็พยายามเก็บอยู่เก็บกินเนาะพวกที่มันบ่ทันได้สุกก็ปล่อยมันไว้ซะก่อนนะคะ มันหยังดอกถ้าบ่กินตัวนี้ก็ มันก็สิเน่าก่อน ต้องฟ้าวเก็บมันนะคะมีอยู่แค่สองต้น ต้นน้อยๆซื้อต้นเขามาแล้วบาดมื้อก็สิได้ตัดแต่งซะหน่อยเนาะค่ะเพราะอยากให้เขาเกิดอีกนะคะ ก็สิได้เตรียมตัวตัดแต่งมึงดูตัวนี้ก็แซ่บๆได้มะเขือเทศรุ่นนี้ทุกคน เวลาเขาตำส้มนี่บ่ต้องถามถึงความอร่อยนะคะ นี่สุดๆนี่แหละค่ะต้นทัดไปก็ต้นนี้แหละค่ะมีผู้หลายนะคะเอาเอาแล่นแล่นแล่น เสียวไปใส่ตำส้มนะคะทุกคน นี่ละหน่วยงามงามดอกแตกแล้วก็มีนะคะ อ่ะเก็บเรียบร้อยเลย ทั้งสองต้นเรียบร้อยแล้วก็ ปล่อยเขาไว้เลยล่ะค่ะบาทนี้ยังสิมาตัวตัดแต่งใหม่เนาะค่ะซุ่มที่ขึ้นมาใหม่ก็ขึ้นเนาะ แล้วเห็นใบมันจังซี่นะบ่แม่นหยังเด้ค่ะมุ้ยซื้อมาช่วงหน้าหนาว มาค่ะ ถึงเวลาโขลกแล้วนะคะ ทุกคนคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปตามใจชอบเลยเนาะค่ะ น้ำเชื่อมบ่มีใส่น้ำตาลทรายเอานะคะ ผงนัวลงไปนะคะ น้ำปลาร้าที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไป ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะทุกคน <laughs> เอาตามที่ต้องการเลย น้ำปลาร้าต้มเองนะคะ ทุกคนนี่ละสีก็สิเป็นจังสีนะคะบ่ค่อยได้เห็นคักหรอก เพราะว่ามือเอาโคกไว้ไก่เนาะพอบ่มีมือถือนะคะ ทุกคน ขาตั้งไว้เลย ปลาร้าต้มเองก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสีสีสันก็จะประมาณจังสีละหมูใส่หลายเติบเพราะว่าหมูสั่วขนมจีนนะคะ ทุกคนคะมือนี้ ขอสั่วขนมจีนแซ่บๆสักมือนะคะ <coughs> อาจจะดังแน่จักหน่อยเด้อจ้ะก็อย่าว่ากันเพราะว่ามันอยู่กับครัวนะคะ ทุกคน พริกทุกอย่างมันเมื่อลงก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่ก็คือมะนาว ฝานลงทั้งเปลือก จัดไป เอาแบบจวดจัดเลยเนี่ยทุกคนใส่วิธีบีเอา บีแล้วก็ส่งบีแล้วก็ส่งเข้าหากันนะคะอืมอืมแต่สีสันอืมพอดีเป๊ะเลย ขนมจีนลงตัวค่ะ อยากกินหน่อยกินหลายเอาลงตามเจ้าเจ้าของมักเลยค่ะทุกคน มาหลายแต่บาทสิกินเหลือติ <laughs> คุกๆเอาเลยบาททุกคนค่ะ นี่คือส่วนขนมจีนโดยตรงเลยคุณแฟนกินข้าวก้อนข่อยแล้วทุกคนค่ะเพิ่นว่าขอขอกินก่อนเด้อขอยสิได้ฟ้าวเฮ็ดอย่างอื่นซั่นกินไปเลย เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกันนะคะ
มาค่ะแซ่บๆ
ปรากฏว่า บ่ได้กินพร้อมเพิ่นอีกแล้วนะคะ ทุกคนมื้อนี้เพิ่นฟ้าวเหตุการณ์เหตุงานเพิ่นมันแล้วนะคะ คุณชายนั่นเองมื้อวันอาทิตย์อยู่ก็จริงกะแนวที่เพิ่นต้องได้เฮ็ดก็คือประกอบ อันจุดที่มันต้องฟ้าวประกอบหาเข้าหากันเนาะค่ะในตู้นะ ที่มุ้ยได้บอกว่าคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะทุกคน
ที่บ่ไหว
ตู้ คัดจมูกนะคะ ออกไปเจอลม โชคดีนะคะ ทุกคน โอ้ย แต่ยังเย็นๆเนี่ยก็ยังไข่นะคะทุกคน นี่ละ เหลืออยู่ซ้ำนี่ไว้ให้เมียนะคะนอกนั้นเบิดแล้ว เนาะบ่ยากค่ะ กับสาวสว่างกับกินต่อก็คือ นี่แหละ สั่วขนมจีนทุกคน ขอโทษขออภัยนะคะ ในการที่มุ้ยใส่ยิบมือนะคะ ทุกคน เพราะว่าหยัง มันกินง่าย อืม ผักมีสี่ใบมันก็จะมี สลัดรวมมิตรนะคะ กับกะหล่ำกับวิดโหลบเนาะค่ะ นี่วิดโหลบนะคะ กินดูพร้อมวิดโหลบบ่มันหยังดอก มันหากินได้ง่ายนะคะ ทุกคน ประเทศบ้านเขา ปีมังนาวหาลงอีก อืม จวงคักบาด มื้อก็ว่างว่ามื้อนี้ สิได้กินข้าวกับแฟนทำ เพิ่นก็ เฮ็ดงานก่อนเลย สามชั้นค่ะ ทุกคนย่างเนาะ อันเครื่องหมักของเขานะคะ <coughs> เนื้อสดมักนี่เขามักอยู่แต่ว่าถ้าใส่กรอกเขาบ่ค่อยมักเขาว่ามันเค็ม เพราะเขาบ่ค่อยกินเค็มปานใดนะคะทุกคน อืม กินแล้วแล้วก็ว่าสิออกไปเบิ่งผักชีล้อม ขับรถไปจักคราว หมู่พวกอาจสิบ่ได้อยู่นำเบิ่งทรง บ่ได้ไปกับหมู่ละมื้อนี้ ที่แรกว่าสิให้หมู่ไปจับเป็นกล้องให้ว่าซั่น ส่งคือนะคะ อืม <coughs> เผ็ด กินเองเผ็ดเองตำเองต่างหาก สุดยอด ที่แรกว่าสิไปเอาอากาศจักหน่อย นกหลายแฮงมื้อนี้ ยามมื้อเช้าก็สุดๆแล้วนะคะ ช่วงบ่ายๆมาแฮ่งคัก <coughs> โทษทีนะคะ ส่วนหลายช่วงนี้ มื้อก็ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะ holiday แท้ๆแน่นอนๆยังบ่ทันแน่ๆแน่นอนนะคะ เพราะหยัง มื้อบ่ได้ออกทีเดียว เอาออกแต่เวลาที่เจ้าของรู้สึกว่าบ่ไหวอีหลีนะคะ มื้อยังเอาออกไปมาพักผ่อนถ้าบ่ได้ไปเมืองไทยนั่นเอง โอ้ย มื้อนี้กินแต่พออยู่ได้แล้วก็ไปแล้วนะทุกคน อืม <coughs> เอาอีกจะคำนึง กินแล้วก็จะได้แซวนี้ อืม ยังเพียบ บ่ไหว ต้องฝ่าแลนกับเวลาแล้วนะคะทุกคน เรียบร้อยบาท เวลาการอยู่กันกิน ก็ไม่อย่างมากมายนะคะ บางบางเทื่อก็มานั่งเว้ากันแหน่จักหน่อย เพราะว่าเวลาเฮากินจั่งซี้คือกันกับเฮาหาหมู่แม่นบ่ทุกคนคะซอยอยู่ซอยกิน มื้อนี้สาวสว่างก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว มะเขือเทศบอกเลยว่าแซ่บแซ่บได้อมะเขือเทศอันซื้อต้นน้อยๆมาเดี๋ยวนี้กำลังออกแหนงใหม่ บางกี้เขาตัดแต่งมาเบิดเนาะ เขาซื้อต้นที่เขาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วมื้อก็เลยเอามาใส่กระถางไว้นะคะ แล้วแดดมันดี มันละสุกเร็วทุกคน โอเคเนาะ จังไดก็ตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้ะเฮ็ดคลิปใดออกมาจั่งซี้ก็คือจังว่าหั่นล่ะอยากจะให้รู้จักเนาะค่ะว่าสาวสว่างแต่ละช่วงระยะเวลาเฮ็ดหยังอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าบางอย่างที่มันส่วนตัวเกินไปสาวสว่างก็บ่ได้อั่นเอามาแนะนำหรือว่าเอามาโชว์เด้อทุกคน เอาตั้งแต่ part ที่มัน เราสามารถคุยกันได้แล้วก็ เอาช่วงระยะที่เราสามารถเอ่อบอกเล่าบอกกล่าวกันได้โอ้เผ็ด เริ่มลิ้นชาไปเบิดแล้วนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยข้อยก็สิฟ้าวแล่นไปเบิ่งผักซะก่อนบัดเทื่อมันใหญ่แล้ว เพราะว่าข้อยเห็นพี่ๆเพิ่นเอาออกลงมาแล้วนะคะ ถ้าน้ำเริ่มใสเริ่มไหลแล้วนี่ก็แม่นแล้วนะผักชีล้อมงามคักละบาดนี้ ข้อยสิได้ไปเก็บแล้วก็สิไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแล้วก็สิไปเบิ่งว่าผักเสี้ยนมีบ่นะคะ ถ้ามีก็คือได้เก็บ ถ้าบ่มีก็บ่ได้เก็บนะ ทุกคนก็สิได้เห็นคลิปกันแน่นอนล่ะเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอตัวแล้วทุกคนค่ะ เฮ้ยเผ็ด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  ที่เหลือ กลับขึ้นมาจากไปเบิ่งอันผักชีล้อมมาพุ่นละทุกคนอังสิมากินต่อนะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ